นี่นะ
อ่า โอเคไว้ถ้าปิดเราก็ตื่นตัวเดิมไหมเนาะ
นี่ กดตัวเดิมกดค้างไว้แล้วก็จะดับแล้วก็ถ้าคิดจะทายไหม
เออ อ๋อโอเค
สวัสดีครับ
ผมบอก
วันนี้ เราจะมา พบกับ การรีวิว เครื่องทุ่นแรงด้านทางด้านการเกษตรแต่แน่ เรามาดูกระบวนการมันนะครับ นี่คือเครื่องโรยถาดกล้า นะครับเครื่องโรยถาดกล้า
อันนี้คืออะไรครับ
นี่คือตัวมอเตอร์ของมัน นะครับส่วนนี้คือเมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์
ข้าว นะครับ
ตัดต่อเองนะฮะ
ไหนอ๋อนี่คือเครื่องพ่นยา
ครับผมถ่ายเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่มอเตอร์เครื่องพ่นยาเดี๋ยวตัดเอา
อ่านมาเมื่อกี้นะฮะ
ตัดเอา ตัดเอาตรงนี้คือคือตัวโรย
เนี่ยแรงงานต่างด้าวนะครับ
แกบดำแรงงานต่างดาวแรงงานชาวเมียนมาแรงงานชาวเมียนมา
จะกักตัว
อันนี้แรงงานฮะ
จะเบ้าโควิดแรงงานต่างด้าว
ยังยังไม่ได้ นี่มาจาก
เมียนมาเมียนมา
ท่าขี้เหล็กท่าขี้เหล็กนะครับ
สัญชาติท่าขี้เหล็กนะฮะ
มาจากอะไรนะ นี่นี่
เออ
อันนี้
เอ๊ะกระตานบ้าบ้าเอ๊ะ กักตัวแฮวเฮ้ย
นี่ มานี่ครับกระบวนการตอนนี้เราก็ยัง นี่
มีทีมงานตั้งหลัง
ผู้จัดการผู้จัดการป๋องนะครับผู้จัดการป๋องกำลังเสียบเครื่อง เสียบเครื่องโรยน้ำนะครับเพื่อให้ความชื้นกับ ข้าวเมล็ดพันธุ์นะครับตอนนี้นะครับเราก็จะเอานำเมล็ดพันธุ์มาใส่ไว้ตรงกลางเราจะทำการเอา
ไอ้ไอ้ใส่
แกรบนะครับแกรบดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เตรียมเตรียมเตรียมที่จะใส่แก๊ปใส่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
พาตัว
อู้หลุกกันอู้
เป็นเป็นเกียร์ จะอยู่นี่ เออเป็นเกียร์อะไรแยกอะอุ้ยนะ
ใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มัน
ช่วยตักนี่ตัวเอง
ผ่านขั้นตอนกรรมวิธีมา
ยาเนี่ยดีแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ตรงนี้นะ
ติดตัวนี่มาเดียว
กระบวนการทำงานจะเริ่มทำนะครับ
จีตึก
ในอีกเจ็ดแปดเก้าสิบฮะ
มาอยู่อะไรพวกนี้อุ้ยอะไรพี่อีกอ่ะ
ในอีกสักพัก
อะไรอ่ะ
เออ
ส่วนผมนะครับรับหน้าที่การ
เฮ้ยอุ้ยเข้าเลยตึกไหนพี่นะ
เอ่อ
เป็นยึด
ลำเลียงนะครับ
อยู่ไรพวกนี้เออ
แกรบดำเขาเรียกแกรบดำนะครับเพื่อทำการโรยด้านล่างโรยด้านล่างนะครับแล้วก็
อยากต้องใส่เข้าทัน
ครับผม
โรยด้านบน
ครับผม
อ่า
ฮะมอดเตรียมขอดีแล้ว
โอ้โห
ทุกคืนเอาไม่ใช่ ถามว่าสมัครแจ๋วไหนๆจะอยู่ไหนวงการครับอ่ะ
อยู่นี่แหละมา
แน่
ดีบเร็วก่อนนะเอาล่ะ
ต้องซื้อ
มาแล้วครับเราทำงานแล้วเครื่องทำงานแล้วครับตอนนี้
เริ่ม
ถาดชุดแรกนะครับถูกโรยลงไป นะครับ นะครับถาดข้าวจะถูกโรยลงมาแบบนี้นะครับ เราต้องเช็คนะครับว่ามันลงดีไหมโมเดมเช็คไหม
เอาบอกดีใส่ด้วย
ต้องพอตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำนะครับเดมลีกอะเอาบอกมาบ่ต้องบ่ต้องเคลียร์เราก็ได้เคลียร์แค่มันอี้พออีพอแล้วก็
มันก็บอลลงไงเจ๊มันเกลือ
คุณอธิบายขั้นตอนแรกเลยครับจากจากจากตรงนี้จากตรงนี้
ขั้นตอนแรกคือ คือตรงนี้ครับเริ่มจากเราจะเอาถาดนะครับแผงเพาะกล้านะครับ
อีดัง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 
<laughs> ไปนะครับคุณแมว เดี๋ยวมอดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเออ
ฮะ
เอามือโดนเนี่ยค่ะ ลงให้มานี่มานี่